สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัท WATCHDOG จำกัด
ท่านผู้ชมครับบ้านอาลึ ที่จังหวัดสุรินทร์ชุมชนชาวกุยดั้งเดิม ผู้หญิงทอผ้าไหมได้สวยงามมากๆ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่การทอผ้าไหมแบบเดิมมีกระบวนการยุ่งยากใช้เวลานาน ชาวกุยจึงหันมาทอผ้าแบบใหม่ ที่ช่วยประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งแรงงาน ได้เส้นไหมดีขึ้นที่สำคัญนะครับ ประหยัดพลังงานได้อีกด้วยครับ ติดตามคุณชุติมาไปพิสูจน์ความจริงในเรื่องนี้ครับ
อาจารย์คะ
ครับ
นี่เหรอคะอุปกรณ์เตรียมเส้นไหม
ใช่ครับ นี่คืออุปกรณ์เตรียมเส้นไหมที่ทางมหาวิทยาลัยเรานำเข้ามาส่งเสริมให้กับทางชาวกุย ตอนปัจจุบันเนี้ยมีทั้งหมด 4 แบบ
อาจารย์คะแนวความคิดและที่มาของสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้นี่มาจากไหนคะ
มาจากที่เราลงไปดูที่ชุมชน มันมีขั้นตอนกระบวนการการสาวไหมต่างๆเนี่ยมันมีขั้นตอนที่เยอะยุ่งยาก
ค่ะ อืม
สิ้นเปลืองทรัพยากร สิ้นเปลืองตรงไหน สิ้นเปลืองพวกถ่านอะไรต่างๆฟืนที่เขาต้องเติมเข้าไป
ค่ะ อืม
เพราะอุณหภูมิน้ำเหล่านี้มันมีผลกับการสาวไหม
อืม
เราก็คิดขึ้นมาว่างั้นเราจะทำหม้อต้มให้มันคุมอุณหภูมิได้ไหม ซึ่งหม้อต้มเนี่ยก็ไม่ได้กินไฟอะไรมากมาย หลักการก็ใช้เหมือนกับกระติกน้ำร้อนในบ้านเรือนเรา หรือกระทะไฟฟ้าเงี้ยเราก็มาดูตัวแปรต่างๆ ตามมา เช่น การปั่นของเส้นไหม การดึงของคุณป้าคุณยายเนี่ย แต่ละคนดึงด้วยความเร็วที่ไม่เท่ากัน แตกต่างกันออกไป พอแตกต่างกันไปมันก็มีผลต่อคุณภาพหมด
ค่ะ
สิ่งนั้นเราก็ต้องกำจัดตัวแปรเหล่านี้ให้หมดไป เราก็ทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ชุดนี้ขึ้นมาครับ
อืม
เราต้องการสร้างมาตรฐานคุณภาพต่างๆ
ค่ะ
ตัวที่ตามมาก็คือเรื่องการประหยัดพลังงาน หลักการทำงาน เราต้องถอดแบบสิ่งที่ชาวบ้านเขาทำกันอยู่ กระบวนการก็คือดึงเส้นไหมขึ้นมาเหมือนเดิม แต่มีเทคนิคในการดึง มีอุปกรณ์ในการดึงที่ support และเป็นมาตรฐาน
อืม
มีความเร็วในการดึงที่เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
มีหม้อต้มที่เป็นมาตรฐาน
อย่างนี้อาจารย์มองว่าการที่เราสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้มาใช้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานไหมคะ
มันช่วยได้แน่นอนถามว่า พลังงานจากคนถือเป็นพลังงานไหม จากคนก็ถือเป็นพลังงาน
ค่ะ อืม
ถามว่าไอ้เครื่องนี้ใช้คนทำงานคนเดียว แต่กระบวนการสาวไหมถ้าเราลองนับขั้นตอนเขาดูมี 3-4 ขั้นตอนนั่นอย่างน้อยคุณต้องใช้ 3 คนแน่นอน
ค่ะ
หรืออย่างฟืนที่มันจากไม้ต่างๆ ชาวบ้านเขาต้องซื้อปริมาณของเส้นไหมที่ได้จากเครื่องกับ
ค่ะ
จากการสาวของชาวบ้านต่างกันเป็นเท่าตัวเพราะต่างกันเป็นเท่าตัวเนี่ยปริมาณฟืนที่เขาซื้อขึ้นมามันแพงกว่าอยู่แล้ว แต่ของเราค่าไฟมันเท่ากับกระติกน้ำร้อนอย่างเงี้ย
แล้วสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้นี่มันช่วยในเรื่องของคุณภาพของเส้นไหมไหมคะ
โอ้แน่นอนครับ อุปกรณ์เราสามารถ ไปถอดคุณภาพมา เราเอาเส้นไหมที่ได้เกิดจากเครื่องอุปกรณ์เหล่านี้ไปที่กรมหม่อนไหม
ค่ะ
แล้วก็ถอดคุณภาพ คุณภาพของเส้นไหมมันมีตั้งแต่เกรด C เกรด A A นี่ก็ไล่ไปตั้งแต่ A1 จนถึง A5 ซึ่งเป็นตัวที่ดีที่สุด ปัจจุบันเครื่องเราทำได้ถึง A2 ละแล้วทุกครั้งก็จะได้เหมือนกันอย่างนี้ทุกคน
แล้วอาจารย์คิดว่าชุมชนได้อะไรจากสิ่งที่เราทำตรงนี้คะ
แน่นอนต้องได้เรื่องการประหยัดพลังงานต่างๆ แน่นอน
ค่ะ
นะครับ 1 พลังงานคน พลังงานคนเดิมที่ใช้ 3-4 คนก็เหลือแค่คนเดียว 2 พลังงานที่เกิดจากฟืนต่างๆ ที่ใส่เข้าไปในการต้มน้ำแต่อันนี้มันใช้ไฟนิดเดียวได้คุณภาพที่เหมือนกันทุกคน ชาวบ้านได้ใช้เครื่องจักรดีๆ ได้ใช้ เส้นไหมที่ดีไปทอผ้าต่อ ก็เป็นประโยชน์กับเขาอยู่แล้วครับ
ค่ะ สิ่งประดิษฐ์ฝีมืออาจารย์และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเหล่านี้แหละค่ะ คือคำตอบที่ช่วยให้การทอผ้าของชาวกุยเป็นเรื่องง่าย ช่วยประหยัดแรงงาน ช่วยประหยัดเวลา ได้เส้นไหมที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น และที่สำคัญช่วยประหยัดพลังงานจริงๆค่ะ แม่ขานี่มันขึ้นไหมคะ หยุดแล้ว